อันไหนแม่
หรือว่าเข้าไปไหว้ได้เลย
เข้าไปข้างในเลยครับ บ่ได้บ่มีจุดธูป
พี่แพรว
เออพี่แพรวอ่ะท่าน
ครับลูก
รู้ไหม ถ้าเกิดเราเข้าอัน ในรูปากของพญานาคมันจะย้อนกลับไปทางนี้
นี่ดีแม่เขาจะเอาเมียนอยู่ด้วยนี่เกิดวันไหนให้เอาเหรียญเท่าไหร่ใส่เนี่ย
เลย
แล้วก็รอด ตอนนี้พาพระเอกนางเอกมาทำบุญนะครับพี่น้องครับ
ถ้าเกิดเราเข้าถ้ำคนเดียวเราก็ต้อง เราน่าจะกลัว
อธิษฐานเพื่อเป็นสิริมงคลนะครับพี่น้องครับเพื่อเสริมดวงเสริมบารมีเนาะพี่น้องเนาะนะครับ สวัสดีคนดูไลฟ์สดสี่ร้อยกว่าท่านนะครับนี่ครับพี่น้องครับพาพระเอกนางเอกมาเฮ็ดบุญนะครับ เพิ่นมากราบขอพรนะครับ ตรงนี้นะครับเพิ่นบ่ให้จุดธูปจุดเทียนนะครับโดยอากาศพี่น้องโดยอากาศมันบ่ เอื้ออำนวยต่อการจุดธูปเทียนนะครับก็เลยบ่ให้จุดนะครับพี่น้องมันจะอับมันเช็ดให้ อากาศบ่ดีบ่ถ่ายเทนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยมันเป็นถ้ำเป็นอย่างเนาะ
มีแต่แบงค์ไม่มีเหรียญ
เนาะ เอาใส่เลยก็ได้มั้งไม่เป็นไรหรอก
ใช่ไหม
เออเดี๋ยวพระท่าน แล้วก็สิออกมาทางนี้พี่น้อง สาธุนะครับ สาธุนะครับ นี่สาธุ สาธุ